คือในเรื่องของ HP เนี่ยมันโดนลดลงไปนะ HP เหลือแค่ 77 นะครับ ก็คือโดนลบไป 23 นะ ก็คือเหมือนกับเป็นเลขนำโชคอะเริ่มต้นมันเป็นนกดำนะครับ แล้วอย่างที่รู้กันว่านกอะโจมตีง่ายที่ไหน <laughs> โอ้ค่า lucky 200 กว่านี่ไม่ทำเป็นเล่นนะ ดูนี่สิครับ เปิดกล่องที่ได้ 5 ชิ้นเนี่ย อันที่ 3 แล้วนะ ยอดเยี่ยมมาก はい、皆さんこんにちは。私はサンデーソリアさんครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Vampire Survivors เอาชีวิตรอดจากฝูง vampire ใน part ที่ 13 กันแล้วนะครับ ก่อนหลังจาก part ก่อนนะครับ เราก็ได้ทำการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับ Achievement เนี่ยไปจนครบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้มีการปลดล็อกทุกอย่างเลยนะ เรื่องเกี่ยวกับ Collection ตอนนี้ก็ทำการมีการใช้งานอาวุธกับปลดของเนี่ยออกมาครบทุกชิ้นกันแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ Power Up ตอนนี้ก็ได้มีการ Power Up จนครบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวละครไหนดูซิเรื่องของตัวละครตอนนี้ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับ มีกี่ตัวเนี่ย4 4 16 17 18 19 ตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยจะเป็นตัวละคร 19 ตัวที่จะปลดล็อกแบบตามปกตินะ แต่ว่าตัวเกมจะยังมีตัวละครแบบเป็น Secret หรือก็คือเป็นตัวละครลับกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งใน part นี้ก็จะขอเริ่มต้นกันด้วยตัวละครที่ถูกเรียกว่าเป็นตัวละครแห่งโชค คือเป็นตัวละครแห่งดวงนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยเราจะไปต้องทำการพิมพ์คำคำนี้ลงไปในหน้าเมนูตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งให้พิมพ์คำว่า x x 1 viiq นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องพิมพ์แบบว่าไม่มีการใช้numpad นะ คือตัวเลข1เนี่ยต้องกดตัวเลข1ที่อยู่ตรงด้านบนซ้ายของคีย์บอร์ดเท่านั้นเองนะครับ เรามาลองทำกันดูนะ ก็ทำการพิมพ์ว่า อะไรนะ x x 1 viiq จะได้ยินนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีเสียงฟึงทะลึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการ confirm ว่าตอนนี้มีการปลดล็อกตัวละครตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็กลับไปดูที่หน้าเลือกตัวละคร เราจะเห็นว่ามีตัวละครตัวที่ 20 โผล่มานั่นเองนะครับ มันจะเป็นตัวละครผีที่จะชื่อว่า X dash นะ ซึ่งตัว X dash นะครับ ก็คือให้ทำการพิมพ์ข้อความเมื่อกี้ไปนะครับ x x 1 viiq ที่คีย์บอร์ดนะครับในแบบหน้าเมนูนะ ก็สามารถทำการปลดล็อกตัวละครตัวนี้ได้ ซึ่งตัวละครตัวนี้ที่ถูกเรียกว่าเป็นตัวละครแห่งดวงนะครับ นั่นก็เพราะว่ามันมีค่า luck ที่สูงมากๆเลย แต่อันนี้มันเป็น status ที่แบบมันรวมกับ power up มาแล้วนะ เดี๋ยวขอทำการเอาออกก่อนกันละกันนะครับ power up ทำการ refund แล้วก็กลับไปที่หน้าเมนูใหม่ไหนดูซิตัวละครผีนี่คือ stat ดั้งเดิมของตัวละครตัวนี้นะครับ คือในเรื่องของ HP เนี่ยมันโดนลดลงไปนะ HP เหลือแค่ 77 นะครับ ก็คือโดนลบไป 23 นะ ก็คือเหมือนกับเป็นเลขนำโชคอะเลข 77 นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีข้อเสียเยอะมากเลยนะ ก็คือมีเรื่องเกี่ยวกับ move speed นะครับ ลดลงไป 10%พลังโจมตี Area ลบไป 10% speed ลบไป 50 เลยนะครับ คือการโจมตีเนี่ยเรียกได้ว่าช้ามาก แล้วก็ duration ก็ลบไป 10%ด้วย แถม cooldown เนี่ยยังเพิ่มขึ้นอีก 10%ก็คือมันนานขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นข้อเสียมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวโชคเนี่ยเป็นจุดดีของตัวละครตัวนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มค่า luck เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100% ในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่ตัวละครตัวเนี้ยทำการ level up นะครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ limit ของ lucky ด้วย ก็คือมันจะมีการเพิ่ม lucky เข้าไปอีกนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครแบบสายแบบอะไรนะ สายดวงอย่างแท้จริงเลยนะครับ ซึ่งเท่าที่ไปเช็คมาเนี่ยมันบอกว่าจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ luck นะครับ เพิ่มขึ้น 10%ทุกๆ10 เลเวล แล้วก็จะตันอยู่ที่เลเวล 50 ก็คือเพิ่มได้เต็มที่เนี่ยจะเป็นโชคถึง 150% นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวละครแห่งโชคเลยนะ แต่อาวุธเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นอาวุธตัวนก Ebony เป็นนกสีดำกันด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะไปเล่นตัวละครตัวนี้ให้ดูกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอไปอัพ power up คืนก่อน โอเคทำการอัพทุกอย่างคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าใส่ค่าคืนไปแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวนะทีนี้เราก็ไปดูที่ตัวละครของเราเลือกเป็นตัว X Dash ตัวผีแห่งโชคนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ารวมกับ stat ทั้งหมดที่เรามีนะตอนนี้นะครับ มันจะมีการเพิ่มอะไรนะ Max HP เนี่ยกลับไปเป็นเท่าเดิมนะครับ ก็คือจะเป็น 100 พอดีเดะเลยนะ Recovery 0.5 Armor เป็น 3 Move Speed เท่าเดิม เพราะว่าโดนติดลบกับบวกเพิ่มกันพอดี พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15% Area จะเป็นสูงปกติ Speed เนี่ยยังโดนลบ 30 ก็คือเหมือนกับว่าจะช้าใช่ไหมยังช้าอยู่นะครับ คือ speed มันโดนลบค่อนข้างจะหนักเลยเนอะ duration มีการเพิ่มขึ้น 20%มีการเพิ่มอะไรนะพวกเกี่ยวกับ projectile อีกบวก1 cooldown เนี่ยมีการบวก 5% ก็คือเป็นการติดลบนะครับ คือจะ cooldown นานขึ้น 5%โชคเนี่ยเพิ่มขึ้น 130% แล้วก็ที่เหลือก็ตามข้างล่างตรงนั้นเลยนะครับทีนี้เราก็มาเลือกตัวละครตัวนี้กัน ว่าแต่ว่าจะไปได้ด่านอะไรดีเนี่ย เพราะตอนนี้เราก็ทำการเล่นครบทุกด่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งั้นก็ขอกลับไปด่าน1ด่านเริ่มต้นกันเลยกันละกันนะครับ โอเคทำการ start มาเปิดมาก็ทำการเลือกไพ่อาคาน่ากันก่อนเลยนะครับ ก็เลือกหมายเลข4ไปเหมือนเดิมแล้วเนอะโอเคทีนี้ อ๋อจริงด้วยสิ ด้วยความที่ว่าตัวละครตัวเนี้ยเริ่มต้นมันเป็นนกดำนะครับ แล้วอย่างที่รู้กันว่านกอ่ะโจมตีง่ายที่ไหน <laughs> เอ้าโจมตีโดนหน่อยโจมตีโดนหน่อยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหนี่ขนาดแบบล่อมาอยู่ในวงแล้วเนี่ยยังจะโจมตีพลาดเลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บได้หน่อยสิอย่างนี้ต้องพึ่งอาวุธลองเนี่ยเป็นอาวุธหลักในตอนแรกๆไปก่อนกันละกันนะครับว่าแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเล่นบิวยังไงดีเนาะ เล่นบิวอะไรดี เน้นแบบเป็นหมู่ดีไหมมีนกแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำปืนต่อได้แบบไม่ยากเลยนะครับทำการ reroll ของยังไม่ดีก่อนเนี่ยนี่ขนาดแบบว่ามีโชคเพิ่มขึ้น 130% นะครับมีการออกช่องที่4มานะแต่ก็รู้สึกว่าดวงก็ยังไม่มี reroll เนี่ยได้ขอแบบ4ชิ้นค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะครับว่าแต่ว่าอาวุธไปไหนเนี่ย <laughs> อาวุธไปไหนเอา reroll ไฟวานเหรอ ไฟวานไม่เหมาะ reroll ต่อโอ้โหแย่กว่าเดิมอยู่ Magic Wand <laughs> Magic Wand กับมีเชิงเทียนงั้นเหรอ งั้นก็เอาเป็นเชิงเทียนกันละกัน เชิงเทียนมันจะมีการเพิ่ม area ของการโจมตีให้กับทุกอาวุธนะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องการอาวุธลองก่อน อ่ะ level up หน่อยสิ นกดำดีมากงั้นเอาแส้มากัน คือตอนเนี้ยขออาวุธโจมตีเริ่มต้นก่อน <laughs> คือใช้นกโจมตีผมว่าเลเวลในช่วงแรกมันอาจจะช้า แล้วก็ถ้าหากเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย น่าจะเสียเปรียบกับ monster ที่มาใน wave หลังๆนะครับ เพราะฉะนั้นแรกๆเนี่ยหาอาวุธที่แบบตีแบบง่ายๆเอาไว้ก่อนนะ ความจริงอาวุธแรกๆที่ผมรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์ที่สุดในบรรดาอาวุธทั้งหมดเลยนะ คิดว่าน่าจะเป็น Song of Mana แต่ว่ามันไม่ออกไง <laughs> อ่ะทำการหยิบแส้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเรามีโชคที่เยอะขึ้นเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้รับไอเทมที่มันจะอยู่กับพวกโคมไฟอะไรพวกนี้เหมือนกันนะ บางทีก็อาจจะได้ไอเทมออกมาง่ายขึ้น ตอนเปิดกล่อง treasure ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับไอเทมเนี่ยแบบว่าเป็น 3 กับ 5 เนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าโอกาสออก 1 ก็ยังมีอยู่นะนี่เป็นบอสตัวแรกใช่ไหมเดี๋ยวลองตีบอสตัวนี้ให้ตายดูนะครับว่าเราจะได้กล่องแบบไหนมา level up นะครับตอนนี้ปืนแดงมาแล้ว ปืนแดงมาอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือต้องการปืนฟ้า ต้องการชุบ ต้องการ cooldown แล้วมีอะไรอีกว่า ก็เดี๋ยวถ้าหาอะไรออกมาก็เดี๋ยวจะพยายามนึกๆให้ออกกันละกันนะครับว่าแต่ว่า ข้างข่าวจ๋าตายสักทีเอานี่ไงเป็นอะไรนะปืนฟ้าออกมาทันทีเลยนะครับ มาเราทำการเก็บกล่อง เอาได้1ชิ้น <laughs> รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์มันยังเพิ่มไม่เยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่าขึ้นไปเวล10แล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดู lucky อีกทีหนึ่งก็แล้วกันว่ามันมีการเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีการบอก stat เอาไว้ที่ตอนเราเลือกตัวละครใช่ไหมตอนนี้จำไว้ก่อนว่า lucky ของเราเนี่ยมันเป็น 130% นะครับ level up ตอนนี้ก็เป็นเลเวล10 กันแล้วนะครับ ไหนดูค่า lucky หน่อยซิเห็นบอกไปนะครับว่าตัวละครตัวเนี้ยจะเพิ่มค่า lucky 10% ทุกๆ 10 เลเวล แล้วก็จะเพิ่มเต็มที่เนี่ยคือตอนเลเวล 50 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ค่า lucky เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 140% กันแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมมากที่เหลือแค่เล่นไปตามปกติ <laughs> มันเป็นตัวละครที่แบบก็เล่นตามปกติไปนะครับ เพียงแต่ว่า status ตอนเริ่มต้นเนี่ยหลายๆอย่างมันจะโดนลบนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเลือด พลังโจมตี ขนาดการโจมตีอะไร blah blah แต่ข้อดีก็คือจะเป็นการเพิ่มโชคที่เยอะได้เต็มที่เนี่ยคือ 150% นะครับ อันนี้อัพนกดำไป แล้วก็อะไรนะ ถ้าหากเจอเหตุการณ์อะไรดีๆ เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งกันแล้วกัน นาทีที่ 4 นะครับ รู้สึกว่า เพื่อนจะเรียกเพื่อน <laughs> ตอนนี้รู้สึกมันเป็น wave ที่มีผีสีฟ้าออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็นต้นแบบของตัวละครตัวนี้แหละ <laughs> ดูสิ เหมือนมีเพื่อนแบบว่า เอ้ยเพื่อนวันนี้ไม่ได้เจอกันนานขอจับมือหน่อย <laughs> โอ้โหมากันเต็มเลยโอ้โห skeleton ก็มาเยอะตรงนี้มีเลือด มีไอเทมดูเนี่ยรู้สึกว่าโอกาสออกไอเทมมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมแบบประมาณนึงนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากเลยเนอะทำการ level up ต่อมา อัพปืนต่อไป ตอนนี้ขาดอะไรบ้างเนี่ยยังขาดไอเทมชุบยังขาดอะไรนะ พวกเกี่ยวกับ passive เนี่ยยังอีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เก็บเวลกันต่อไป ในที่สุดก็ได้ของอีโวชิ้นแรกแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวแซ่นั่นเองบัดดี้เทียเท่านี้ก็สามารถตีดูดเลือดกันได้แล้วนะครับ ยอดเยี่ยมไปเลย และตอนนี้อัปเดตของหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้นกดำเต็มแล้วแต่ว่ายังไม่เจอนกขาวเลยนะ มีปืน2กระบอกเรียบร้อย แต่สีฟ้ายังเป็นแค่เวล3ขวานรออีก2เวลก็จะกลายเป็นเวล8แล้วก็สามารถทำการอีโวได้ข้างล่างก็จะมีเชิงเทียนตอนนี้ก็ level max แล้วมี cooldown เพิ่ม max เลือดเพิ่ม EXP แล้วก็ชุบชีวิตที่เป็นเงื่อนไขในการ EVO ตัวปืนนั่นเองนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะพยายามเดินไปรอเก็บเรื่องเกี่ยวกับไอเทมกันเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ระเบิดฉากโชว์ <laughs> ตอนนี้ตัวละครเลเวล 46 กันแล้วนะครับ ก็คือตอนเนี้ยเรื่องกับโชคนะครับ มันเป็น 170% กันไปแล้วนะ ซึ่งนี้รู้สึกว่าจะมีการเพิ่มมาจากเอฟเฟกต์อย่างอื่นกันด้วยนะครับ คือไม่ได้มาจากแค่ตัวละครอย่างเดียวนะ ตอนนี้เหลือแค่ 4 เลเวลเท่านั้น โอ้ ครั้งแรกเลยนะครับที่เปิดเจอของแบบ 3 ชิ้นนั่นเนี่ย นี่แบบเข้านาทีที่ 14 เพื่อจะเจอเหรอเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าโชคจะเพิ่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ได้นกมา 2 ตัว แล้วก็อัปเกรดตัวแอคเนี่ยให้กลายเป็นขั้น EVO เรียบร้อย level up นะครับ นกเป็นเลเวล7แล้ว นกขาวเลยแค่เลเวลเดียวก็จะเป็นเลเวล8แล้วก็รอทำการ EVO ให้มันกลายเป็นแบบขั้น Union กันได้เลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าผมใส่ power up แบบเต็มที่มา ก็คือตอนเนี้ยมันโดนค่า curse อยู่ 50% นะครับ เรียกได้ว่าโดนค่าจะหนักเหมือนกันนะ และตอนนี้เลเวล 56 แล้วนะครับ ก็คือจะเป็น limit สูงสุดของตัวละครตัวนี้ที่จะเพิ่มค่า luck ให้กับเรานั่นเองนะครับ ค่าโชคนะตอนนี้โชคเป็น 180% กันแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรอเก็บไอเทมไอใบที่แบบนี้เหมือนกันนะ เพื่อเพิ่มโชคเข้าไปอีกต่อหนึ่ง <laughs> แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอดูก่อนว่ามี passive item อะไรดีๆ ที่ผมจะเก็บเป็นอย่างสุดท้ายกันหรือเปล่านะครับตอนนี้นกเป็นเลเวล8แล้ว ปีกเหรอ ปีกทำให้ตัวละครเดินเร็วน่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะตัวละครตัวเนี้ย move speed มันโดนแบบติดลบอยู่ แล้วก็บวกขึ้นมาจาก power up ก็คือตอนเนี้ย move speed มันเป็นแบบตามปกตินั่นเองนะครับ งั้นก็ขอจากอะไรนะแมวนกนะ ขอปีกเอามา <laughs> ขอปีกนกขาวมา <laughs> ทำการอัพปีกมาจะได้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะต้องมีการแวะไปเก็บไอเทม passive อันอื่นๆด้วย โอเค ตอนนี้passive item ครบแล้วใช่ไหมรออะไรนะครับ เก็บสิครับทาดา นี่เก็บใบ clover มานะครับ เพิ่มโชคไปอีก 10% ตอนนี้โชคก็กลายเป็น 190% แล้วนะครับ <laughs> อันนี้มันบิวแห่งโชคเลยดีกว่า แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรดวงดีสักเท่าไหร่เลย มันต้องอย่างนี้สิ ไม่งั้นจะมีค่าโชคไปทำไม เปิดกล่องได้ 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นของอีโวด้วยนะ ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นตัวนกนะครับ ได้นกลุงมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้โชคอีก 2 ปืนฟ้าอีก 1 แล้วก็ปีกอีก 1 ด้วย ยอดเยี่ยมไปเลย โอเค ทำการเก็บเลเวลนกกันต่อไป ทำการเก็บภูมิมาโลล่านะครับทำการเพิ่ม Recovery เนี่ยให้มันเพิ่มเข้าไปอีก 0.2 นั่นเอง และตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็รีบวิ่งมาเลยนะครับ ก็ลืมดูว่าผ่านแล้วบ้างนะเนี่ย ตอนนี้ด้วยความที่ว่าผมทำการ EVO ทั้งตัวนกกับปืนไปแล้วนะครับทำให้ช่องอาวุธเนี่ยมันจะเหลือ 2 ช่องนะเอาเป็นอาวุธอะไรดี ความจริงตอนนี้ก็นึกอะไรไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะแบบหยิบเป็นอะไรนะ หยิบเป็นอ่ะ cross มาก็แล้วกันเนี่ยก็แบบมีใบ lucky อยู่มีใบ clover อยู่แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น pentagram นะครับ เพราะว่าเรามีมงกุฎที่จะสามารถทำการอีโวต่อได้ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะพยายามวิ่งไปที่ข้างบนกันต่อไปนะครับ เพื่อไปเก็บใบไม้ที่เป็น passive item ต่อไปด้วย โอ้ในที่สุดก็เดินทางมาถึง spinach ใช่ไหมรู้สึกว่ามันจะแปลว่าผักโขมหรือเปล่าถ้าหากว่าเคยแปลมาไม่ผิดนะครับ โอเค ตอนนี้มี passive item ถึง 9 อย่างกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างเนี่ย ตอนนี้นะครับปืนอีโวอะไรหมดแล้วใช่ไหมนกยังเป็นเลเวล3อยู่ มี cross มีรับเรื่องเกี่ยวกับ pentagram มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการเก็บเลเวลกันต่อไป แล้วก็ปืนที่แบบเห็นยิงแบบอะไรนะ ยิงแล้วก็หยุดยิงหยุดเนี่ย อันนี้คือเป็นสภาวะปกตินะ แต่ที่เห็นเล่นมาหลาย ๆ part แล้วแบบว่าโจมตีค้างได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่ามีการลด cooldown แล้วก็มีการเพิ่มเรื่องกับ duration ที่ทำให้การโจมตีเนี่ยมันอยู่นานยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปเก็บผักโขมอีก 2 ใบ แล้วก็จะไปเก็บ curse เหรอ curse ต้องเก็บไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าค่า curse อ่ะเดี๋ยวเก็บไปอันสุดท้ายกันละกันนะครับ เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวทำการ evo ของให้หมดก่อน โอ้หีบใบที่ 2 ที่ได้แบบ 5 ชิ้นมาแล้วนะครับ แถวตรงกลางก็มี evo ด้วยนะ อะไรที่ผมทำไปตันว่า น่าจะเป็นตัว pentagram ที่จะกลายเป็นพระจันทร์นะครับ ใช่จริงด้วย โอเค ตอนนี้ได้ใบผักโขมมา ได้ cross มาอีก 2 หัวใจอีก 1 แล้วก็อัปเกรดตัว pentagram ให้กลายเป็น moon เรียบร้อย ดีมาก ถึงไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง จุดที่มีเจ้าตัว skull คำสาปกะโหลกแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าจะยังไม่เก็บนะ ขอทำการ EVO แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยมันเวลตันก่อนกันละกันนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยมี power up ที่มันเป็นอะไรนะ เป็นค่า curse ที่เพิ่ม 50%อยู่แล้ว ถ้าบวก 50%จากไอเทมไปเนี่ย มันจะกลายเป็น 100% เลยนะ <laughs> 100% นี่ผมว่าน่าจะมีความนรกรออยู่ <laughs> ทำการอัพ cross อัพ cross โอเคทำการอัพ cross จน level max เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อัพนกลุง นกลุง หัวใจ หัวใจ อ้าวตอนครบแล้วเหรอ โอเค ตอนนี้ทำการอัพทุกอย่างครบแล้วนะครับ รออะไรล่ะ <laughs> มาขอเสี่ยงเลยนะครับทำการหยิบตัวสเกลมาสเกลโอมานีแอกนะครับเพิ่มความสามารถกับศัตรูเนี่ยคำสาปเข้าไปอีก 10% ตอนนี้คำสาปเนี่ยมันเป็น60% แล้วนะ แล้วก็ lucky นะครับดูนี่ด้วยความที่ว่ามี item เสริม มีเรื่องเกี่ยวกับตัวละครที่เพิ่มไปอีกนั้น ก็ตอนนี้ค่า lucky เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 230% กันเลยทีเดียวนะครับ ใจสูงไปไหนเนี่ย <laughs> แล้วก็การที่ lucky สูงนะครับ น่าจะเจอเรื่องเกี่ยวกับตัวเชิงเทียนเยอะขึ้นเหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ยมีเนื้อไก่ถุงเงินอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวจะพยายามเดินให้ทั่วๆกันละกัน จะได้เจอ item ที่มากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ไงเนื้อไก่ โอ้ค่า lucky 200 กว่านี่ ไม่ทำเป็นเล่นนะ ดูนี่สิครับ เปิดกล่องที่ได้ 5 ชิ้นเนี่ย อันที่ 3 แล้วนะ ยอดเยี่ยมมาก ตึ๊ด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 เทินเทินเทิน โอเคทำการ evo ตัว cross ให้กลายเป็น Heaven Sword เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เงินมาอีก 604 กันเลยเหรอเนี่ย แถมมีถุงเงินอีก 3 ด้วย โอเค thank you ตอนนี้นะครับทุกอย่างก็ level max หมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Passive ทั้งตัวอาวุธเนี่ยทำการ evo จนครบทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือแค่เอาชีวิตรอดไปให้ได้ถึง30 นาทีเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวกันหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นค่า curse ที่มันเป็น 100% ไปแล้ว <laughs> ค่า curse 100% lucky 230 มีการเพิ่ม XP เพิ่มเงินบาบาบาเพิ่มพลังโจมตีบาบาตามนี้เลยนะครับ โอเค อยู่ฟังกันต่อไป โอ้ นาทีที่ 27 นะครับ ได้เจอกับของ 3 ชิ้นอีก 1 กล่อง โอเค ได้เงินมาเพิ่มนะครับ จนตอนเนี้ยมีเงินแบบว่า 8,000 แล้วนะ <laughs> วิ่งรอบนี้ก็ได้เงินตั้ง 8,000 กันเลยทีเดียวนะครับ เป็นตัวละครที่ตอนแรกคิดว่า เอ้ย มันจะเล่นไหวเหรอผมปรากฏว่ามันก็เล่นได้เหมือนกันนะ ถ้าหากว่ามีของที่หยิบมาดีๆตอนเริ่มต้นเนี่ย ก็เล่นได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะครับ แถมมันเป็นตัวละครที่ใช้นกแบบเป็นตอนเริ่มต้นด้วย ก็สามารถหานกอีกหนึ่งตัวทำการ evo แล้วก็เหลือช่องเพิ่มเนี่ย จะเลือกอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่โอ้ยลิ้นพัน <laughs> โอ้ยมอนยังเยอะ <laughs> อ่ะทำการเปิดกล่องสุดท้ายกันแล้วนะครับ เพราะตอนนี้อยู่ในนาทีที่ 29 กันแล้วนะ มา monster จ๋าโอ้โห ตัวเลข damage โอ้ย frame rate ตก <laughs> ถึงขั้น frame rate ตกกันเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ โอ้ย เริ่มจะตีกันไม่ตายแล้วสิ แซ่จ๋าช่วยตีให้มันติดขี้หน่อย หยุดเวลา ตัวละครตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าจะได้แบบคุ้มๆนะ พยายามเดินให้เยอะที่สุด เพราะเราต้องเดินไปหาของไง เดินไปหาไอ item แล้วก็ถ้าเจอของดีเนี่ย จะได้แบบเอาอีกมาใช้งานได้ มูนจ๋าล้างจอไปเลย โอ้โห frame rate ตก เกมอย่างนี้ก็ทำตกได้เนอะโอเคปั๊มเงินครับปั๊มเงินตอนนี้เงินก็เป็นหมื่นเลยนะความจริงตอนนี้เงินก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเนี่ยครับเพราะตอนนี้ผมก็ทำการอัพไปจนครบแล้วเนอะอันนี้ก็แบบเก็บไปขำๆกันละกัน <laughs> โอเคมาเลยเจ้า monster จ๋าอย่า อีก10วินาทีใช่ไหมขอกอบโกยเงินให้ได้มากที่สุดเนี่ยมันจะเจอกับพวกโคมไฟอุ้ยถุงเงิน100อุ้ยถุงเงินใหญ่ถุงเงินใหญ่ถุงเงินใหญ่ thank you นี่ได้เงินมาเยอะเลยนะครับหมดเวลา มาซะเร็วเลย <laughs> ยังไม่เห็นว่ามันมาจากไหนเลยด้วยความที่ว่าค่า curse มัน 100% นะครับเจ้าตัว Ripper เนี่ยเดิมทีมันก็วิ่งเร็วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวแบบเจอค่า curse มาทีนึงนี่เร็วกว่าเดิมอีก <laughs> โอเคทำการคืนชีพขอเงินหน่อยครับขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนโอเคคืนชีพ มีการได้รับ item คืนชีพมานะครับก็จะคืนชีพได้ทีหน่อยแล้วเนอะโอเคคืนชีพอีกรอบหนึ่งไหม อ่ะอีกรอบหนึ่งยอดเยี่ยม <laughs> โอเคยอมแพ้ครับได้เงินมาอีก 1,500 นะครับคือตอนสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าเราคืนชีพในตอนท้ายๆได้รัวๆเนี่ยเงินโบนัสตอนจบมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะผลสรุปก็คือได้เงินมา 14,920 เหรียญนะครับยอดเยี่ยมมากตัวละครเป็นเวล 170 เลยนะมีการได้รับโชคเต็มที่ blah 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 item รอบนี้หยิบ passive หนักมากได้ไปหนักสุดคือ Death Spiral อีกแล้วนะครับเจ้าตัวเคียวที่กวาดได้ทั้งหน้าจอกันเลยทีเดียวแล้วก็มี Buddy tier 2M มีนก 11M งั้นเหรอนกยังแพ้เรื่องเกี่ยวกับตัว Spiral เลยเนี่ยส่วน Heavy Sword นี่ ดูไม่ค่อยน่าใช้กันสักเท่าไหร่นะครับ Moon ก็ damage ดีเหมือนเดิมส่วนปืนเนี่ยเอาตามตรงนะตัวละครตัวเนี้ยไม่ควรจะเน้นอาวุธที่มีการ cooldown เพราะว่า cooldown ของตัวละครตัวเนี้ยขนาดแบบหยิบสมุดเพิ่ม cooldown เข้าไปแล้วนะมันก็ยังทำให้ตัวปืนยิงแบบถี่ๆไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากมีการลบ cooldown อยู่แล้วเนอะนี่ก็คือตัวละครผีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคนั่นเองนะครับมันเป็นตัว X dash นะแต่ว่าทีนี้นะครับมันจะยังมีคู่แฝดของมันอยู่ด้วยซึ่งตัวคู่แฝดนะครับวิธีการปลดล็อกเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูใน part นี้เลยก็แล้วกันแต่ว่าจะไปเล่นใน part หน้าเนอะซึ่งการปลดล็อกนะครับเราจำเป็นต้องกลับไปฆ่าตัว Ripper ที่มันเป็นตัวสีเขียวหรือว่าสีน้ำเงินก็ได้ทำการฆ่าให้ได้นะครับก็คือตอนเนี้ยถ้าเรามีการปลดล็อกตัว X dash แล้วเวลาที่เราฆ่า2ตัวเมื่อกี้นี้มันจะมีตัวผีสีแดงเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับมันจะขึ้นมาที่บริเวณล่างขวาของจอในจังหวะนั้นเนี่ยให้เราทำการกดลงแล้วก็กด enter นะครับให้กดลงกับ enter ในจังหวะที่มีผีแบบอะไรนะมาแบบ jump scare เราแบบแค่ชั่วอึดใจเดียวนะครับถ้าหากว่าเราสามารถกดถูกเวลาได้ก็จะเป็นการปลดล็อกตัวละครที่เป็นคู่แฝดของมันออกมานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็ขอไปเล่นที่ ด่าน3ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาตัวละครอะไรดีเนาะ คิดไปคิดมาแล้วนะครับ คิดว่าใช้ตัวละครตัวนี้จะดีกว่านะครับ ก็คือตัวละครที่มีอาวุธเพนทาแกรมเป็นตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับคริสตินนะ ซึ่งตัวละครตัวเนี้ยความจริงผมก็ลืมดู status มันไปเลยนะครับ คือตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่จัดว่าเจ๋งเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อเสียค่อนข้างจะเยอะนะครับ ที่แบบอาวุธเริ่มต้นเป็นเรื่องของเพนทาแกรมใช่ไหมแต่ถ้าหากสังเกต status ดีๆนะครับ เราจะเห็นว่ามันมี cooldown ที่เยอะกว่าตัวละครตัวอื่นนะครับ คืออันนี้เดี๋ยวล้าง power up ให้ดูอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันทำการล้าง power up หน่อยซิทำการ refund ไป แล้วก็ดูที่ตัวละครตัวนี้นะครับ นี่ตัวละครตัวนี้ที่มีอาวุธเพนทาแกรมเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวละครที่ max เลือดเนี่ยมีแค่ 50 นะ ตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันจะเป็น 100 นะครับ 100 คือแบบปกตินะ แต่ตัวละครตัวนี้มีแค่ 50 เท่านั้นเองนะครับ แต่ข้อดีเนี่ยก็คือมันจะมี move speed ที่เพิ่มขึ้น 30% แล้วก็ cooldown เนี่ยลบถึง 25% กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ข้อเสียคือพลังโจมตีเนี่ยหายไป 35% ก็เลยเป็นตัวละครที่จัดว่ามันตอบโจทย์กับอาวุธตัวนี้ที่มันไม่ต้องสน damage ก็ได้ คือมันสามารถล้างได้ทั้งกระดานกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ คือผมจะใช้เพนทาแกรมนี่แหละในการฆ่าตัว Reaper แล้วก็ระหว่างที่เรากำลังจะทำการฆ่ามันนะครับ ก็คือให้เอานิ้วเนี่ยรอเอาไว้ที่ปุ่มลูกศรลงกับกด enter กันได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องไป enter ฝั่งซ้ายที่ไม่ใช่ฝั่ง numpad นะ ฝั่ง numpad จะไม่สามารถกดใช้งานพวกเกี่ยวกับรหัสอะไรพวกนี้ได้นะครับ จะเป็นต้องใช้ enter แบบตามปกตินะ โอเค อันนี้เดี๋ยวขอทำการกลับไป power up แล้วก็ไปเล่นกันที่ด่าน 3 ก็แล้วกัน โอเค เปิดมาก็ทำการเลือกไพ่ Arcana กันก่อนเลยนะครับ ก็เลือกใบเดิมไปนะ แล้วก็เปิดมาเนี่ย ตัวละครจะมีการ level up 1 level เพราะเป็นเอฟเฟกของตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะเลือกอะไรดี อยากจะขอได้เป็น Song of Mana มาพอดีเดะเลยนะครับ thank you Song of Mana แล้วก็ลบ item ทิ้งเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นแหละ เราก็ทำการตี monster กันต่อไปนะครับเดี๋ยวขอบอกข้อมูลก่อนก็แล้วกันสำหรับตัว Reaper สีเขียวนะครับ มันจะเป็นตัวmonster ที่มันจะมีการออกแบบตายตัวนะ ก็คือจะมีการออกในช่วงนาทีที่ 1 นาทีที่ 8 แล้วก็นาทีที่ 12 นะครับ ซึ่งนาทีแรกเนี่ยโอกาสออกจะอยู่ที่ 1% เองนะ แล้วก็รอบ 8 นาทีกับ 12 นาที จะมีโอกาสออกอยู่ที่ 30% นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเจอแล้วเนี่ยก็ทำการฆ่าให้ได้ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เอานิ้วอะรอไว้ก่อนเลยก็คือรอเอาไว้ที่ลูกศรลงค้างเอาไว้ แล้วก็กด enter นะครับเพื่อทำการปลดล็อกเรื่องกับตัวละครตัวนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอทำการเล่นไปจนถึงจุดที่มีเจ้าตัวบอสออกมาก่อน 1 นาทีผ่านไปนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอตัวบอสแสดงว่าตอนนี้ 1 นาทีแรกไม่เจอแล้วนะครับ ไปลุ้นกันในนาทีที่ 8 กับ 12 ได้เลย ตอนนี้ก็จะเข้าสู่นาทีที่ 12 กันแล้วนะครับ ไหนดูซิว่ามันโผล่มาไหมโอ้เดี๋ยวเอารัวๆเลย 12 นาทีผ่านไป อยู่ไหนล่ะ <laughs> 12 นาทีไม่โผล่นะครับ คือถามว่าเข้านาที 12 แล้วไม่ยอมออกมาเนี่ย ก็ทำการออกกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ 3 ช่วงนี้เท่านั้นที่จะได้เจอกับตัว Reaper สีเขียวนะแล้วก็ทำเนี่ยวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เจอมัน โอ้ มันออกมาแล้วนะครับ 8 นาทีตอนนี้เดี๋ยวขอพูดถึงอะไรหนึ่งนะครับ คือตอนเนี้ยผมเผลอ evo pentagram ให้กลายเป็นแบบขั้นพัฒนาได้ ก็คือกลายเป็นพระจันทร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยที่เหลือแค่เอานิ้วนะครับ เอามือขวานะ รอไว้ที่ปุ่มลงกับ Enter นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยควบคุมด้วยมือซ้ายไปก่อนก็คือเป็นการใช้ WASD แล้วก็ที่เหลือแค่รอครับ รอจนกว่ายมทูตเนี่ยจะโดนมูลตายหรือไม่ก็มาแล้วมาแล้ว มา นี่แหละนี่เรียบร้อย เมื่อกี้จะเห็นว่ามีผีโผล่มาที่บริเวณมุมล่างของจอนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมก็ทำการกดลง Enter รัวๆเลย เพื่อให้มันติดให้ได้ แล้วก็เมื่อกี้นี้มีเสียง confirm ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าตอนนี้ทำการปลดล็อกตัวละครตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมมากเปิดหีบส่งท้ายหน่อย ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย เพราะว่าเปิดหีบได้เงินเยอะ <laughs> โอเค เมื่อได้เงินมาแล้วนะครับ ที่เหลือรอเลยครับ ออกสิเราออกกันเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อเพราะว่าการปลดล็อกอะไรแบบนี้เนี่ย มันสามารถทำแบบว่าออกอย่างนี้ได้แบบกลางคันกันเลยนะครับทีนี้ไปดูที่ตัวละครของเราหน่อยสิทาดา นี่ ก็จะมีตัวละครตัวนี้โผล่มาแล้วนะครับ มันอ่านว่าอะไรอะโทสตี้เหรอ โทสตี้ละมึงนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะเป็นตัวละครคู่แฝดของตัว X Dash นั่นเองนะครับ ซึ่งการปลดล็อกเนี่ยเราต้องปลดล็อก X Dash ออกมาก่อนนะ จากนั้นนะครับให้ไปกำจัดตัวอายมทูตที่เป็นตัวสีเขียวหรือตัวสีน้ำเงินก็คือตัว Stalker หรือตัว Dower ก็ได้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะ แล้วก็ทำการฆ่ามันทิ้งให้ได้ แล้วเมื่อฆ่าเสร็จปุ๊บ มันจะมีตัวผีไอ้ตัวเนี้ยมันโผล่มาที่ด้านล่างขวาของจอนะครับ ให้ทำการกดลง Enter ให้ทันให้ได้ ซึ่งมันจะโผล่มาประมาณสัก 0.5 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ คือมันโผล่แบบไม่ถึง 1 วินาทีอ่ะ เราต้องทำการกดให้ทันให้ได้ ถ้ากดทันปุ๊บก็จะมีการปลดล็อกตัวละครตัวนี้ออกมาให้ได้เล่นกันนั่นเองนะครับ และทีนี้มาดูเรื่องกับ stat กันหน่อยซิทำการ refund มาเริ่มจากตัวละครผีตัวแรกนะครับ X Dash เนี่ยมันจะมีเลือดอยู่ที่ 77 ใช่ไหมโดนติดลบโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น 10 speed ลบ 50 cooldown เพิ่มขึ้นอีก 10% Lucky เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100% นะครับ แต่ว่าตัวละครตัวนี้ทะดึงหนักกว่าเดิมอีก <laughs> จาก max เลือดนะครับจาก 77 จาก 100 แบบปกตินะ เหลือแค่ 1 เท่านั้นเองนะครับ ตัวละครตัวนี้มีเลือดแค่ 1 หน่วยนะ แต่ว่ามีการเพิ่ม speed นะครับ ตัวก่อนหน้านี้เป็นการลด speed นะ ตัวนี้จะมีการเพิ่มความเร็วในตอนเดินเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการโจมตีอะไรเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ might -10 area -10 speed -50 duration -10% cooldown เพิ่มขึ้นอีก 10%เหมือนกัน แล้วก็โชคเนี่ยก็เป็น starter 100% เหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษตรงที่เวลาทำการ level up นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นทีละ 20% นะ คือจะเป็นโชคนะครับ โชคจะเพิ่มขึ้นทีละ 20% แล้วก็ยังมีไฮไลท์ในจังหวะที่เรามีการ level up ถึงจุดที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใน part หน้ากันละกันนะครับ แล้วผมขอบอกไว้เลยว่าตัวละครตัวนี้คือตัวละครที่น่าจะโกงที่สุดในเกมใน patch ปัจจุบันณตอนนี้ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงก็ขอให้ติดตามใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน